นี้เราก็อยู่ที่สวนศิวลึงนะครับ เป็นสวนดอกไม้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของคาสเซิลอยู่ในพื้นที่ของสนามช้างอารีนานะครับ สนามฟุตบอลของเมืองบุรีรัมย์นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะพาไปเดินชมสวนกันนะครับ ว่ามีสวนอะไรบ้างตามมาเลยครับ สวนกระบองเพชรนะครับ อันนี้เป็นสวนกระบองเพชร ตอนนี้เขาจะเรียกว่ากระบองเพชรถังทองนะครับ พวกนี้เป็นกระบองเพชรถังทองอันใหญ่มากนะครับ ตัวนี้น่าจะอายุ หลายปีนะครับ ตัวนี้ นี่ก็เพิ่งดอกจะ และอันนี้นะครับก็คือใหญ่มาก ถังทองใหญ่มาก ตัวนี้ดอกก็เพิ่งจะ โรยราไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เขากำลังจะให้เม็ดนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้ว เพิ่งจะดอกจะโรยไป หนามแหลมมากนะครับ ตัวนี้หนามคมมาก และนี่ก็คือต้นป่าแพทย์สยานะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าต้นป่าแพทย์สยานะครับ แต่ว่าให้เดามันน่าจะเหมือนกับ มันมีหนามคล้ายๆกับต้นงิ้วประมาณนี้ไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าต้นป่าแพทย์สยานะครับ ตัวนี้ แต่ก็เป็นแค่ไม้คล้ายๆตระกูลกระบองเพชรนะครับ จะ มีใบอยู่ด้านบน แต่ใบจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เพื่อเป็นการลด การอมน้ำของลำต้นนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ของโดมที่2นะครับ โดมที่2ก็จะเป็น โดมกระบองเพชรเหมือนกันนะครับ ก็จะมีกระบองเพชรที่แตกต่างไปจากโดมแรกก็คือเป็นต้นนี้ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นพ่อเฒ่านะครับ กระบองเพชรพ่อเฒ่า แล้วก็จะมี ถังทองเหมือนกัน แล้วก็เป็นพวกหูกระต่าย ส่วนตอนนั้นจะเป็นนมพันเต้านะครับ อันนี้ก็คือถังทองใหญ่มากนะครับทุกคน อันนี้ก็คือ ถังทองตัวนี้น่าจะหลายปีนะครับได้น่าจะแบบ ประมาณ40ปีได้ ก็คือใหญ่มาก ถังทองตัวนี้ใหญ่มากนะครับ และต้นนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นต้นยูโฟเบียนะครับก็คือเป็นกระบองเพชรตระกูลยูโฟเบียนะครับเห็นได้ว่าใหญ่มากอันนี้ก็น่าจะหลายปีเหมือนกันอายุก็น่าจะประมาณ20 ปีได้นะครับต้นนี้คือใหญ่ใหญ่จริงๆ ต้นใหญ่ขนาดนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ที่เราเห็นต้นนี้นะครับคือกระดูกมังกรนะครับเป็น กระบองเพชรชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับชื่อว่ากระดูกมังกร ก็จะมีกระดูกมังกรจะเป็นสีแบบนี้แต่ถ้าเป็นสีเขียวอีกอันนึงก็จะเรียกว่าปีศาจทะเลทรายนะครับ ก็จะคล้ายๆกันและตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดมหาศิวลึงนะครับเป็นจุดไฮไลท์ของ สวนศิวลึงแห่งนี้นะครับก็จะเห็นเป็นองค์ศิวลึงขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ ใจกลาง ตรงนี้นะครับตรงกลาง และจุดไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือทุกคน มองไปข้างๆนะครับ จะเห็นหิน เป็นหินที่ตั้งอยู่อันนี้จะเป็นกระบวนท่า เขาเรียกว่า กระบวนท่าออกศึกนะครับ ที่จะพาทุกคน ไปเดิน ชมกระบวนท่าออกศึกกันนะครับว่าจะมีท่าไหนบ้างตามมา และท่าแรกนะครับเรียกว่าท่า แย้มกลีบบัวบานว่ากันว่าเสพสม สุดแสนแสบกำเนิดบุตรเป็นแพทย์รักษาคนถ้าใครก็คืออยากมีลูกเป็นหมอก็คือต้องทำท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือแบบ เป็นจุดไฮไลท์ของสวนศิวลึงนะครับกระบวนท่ายุทธกระบวนท่าออกศึกนะครับ นี้นะครับเรียกว่าท่าพบพานสารรัก ว่ากันว่าร่วมกันบรรเลงเพลงรักจากกำเนิดลูกรักเป็นนักดนตรี นะครับก็คือกระบวนท่านี้นะครับจากกำเนิดลูกรักเป็นนักดนตรีนั่นเองครับผม ชักบองมองครึงว่ากันว่าถนอมรักแรกสัมผัสกำเนิดกำหนัดสุดขอบฟ้าสองคนชมชื่นกายาบุตรกำเนิดมาเป็นปฏิมาการ นะครับรอบๆศิวลึงเราก็จะมอง ตัวนี้เป็น ปราสาทหินเขาพนมรุ้งขนาดจำลองนะครับขนาด 70% ของ พื้นที่จริงของพนมรุ้งจริงนะครับแต่ว่าตอนนี้ เรายังไม่ได้พาไปดูเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูหลังจากที่วนสวนศิวลึงเสร็จรอบหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปกันเลยครับรัดดึงดันจวนว่ากันว่าเสพสม เยี่ยงนี้กำเนิดบุตรีเป็นนักกีฬา ก็คือท่านี้นะครับจากกำเนิดบุตรีเป็นนักกีฬา ชมสวนนวลปรางว่ากันว่าเล้าโลมไม่สิ้นสุดกำเนิดบุตรเป็นนักการเมือง ใครอยากได้ลูกเป็นสสก็คือต้องทำท่านี้นะครับ เจ้ากวางเหลียวหลังว่ากันว่าเสพสมสุดถ้ำกำเนิดบุตรผิวคล้ำเป็นนักรบนะครับ ใครอยากได้บุตรเป็นนักรบต้องทำท่ากวางเหลียวหลังนะครับท่านี้เรียกว่ากระบวนท่าแหวกฟ้าผ่าปฐพีนะครับ ว่ากันว่าโอ้โลมดั่งเช่นนี้กำเนิดบุตรีเป็นนางรำก็คือใครอยากลูกมีลูกเรียนนาฏศิลป์ก็คือต้องทำกับ กระหายศิลป์กลิ่นกามา ว่ากันว่าบุตรีก็ได้บุตรชายก็ดีสามีหลงรัก ก็คือใคร ทำกระบวนท่านี้ก็คือสามีหลงรักแน่นอนนะครับ
ไถนาพาชื่นจิตว่ากันว่าเสพลึกยังถึง
เป็นพิเศษกำเนิดบุตรเป็นเกษตรกร รวมชีวิตเราสองว่ากันว่านั่งแท่นแสนสุดซึ้งกำเนิดบุตรเป็นวิศวกร ก็คือมีลูกเป็น engineer ก็คือต้องทำท่านี้นะครับ
คองรักพักพิงว่ากันว่า แอบอิงสุดดวงจิตได้บุตรีเป็นนักเจ้าคิดเจ้าปัญญา
ท่านี้ลูกจะฉลาดนั่นเอง
และกระบวนท่าสุดท้ายของวันนี้นะครับ จะชื่อว่าลืมสรรพสิ่งในโลกว่ากันว่า อยากได้บุตรีเป็นกวีศิลป์ต้องสัมผัสกลิ่นร่วมกายา
และที่เราอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ อุโมงค์สู่ความสำเร็จนะครับเขาบอกว่าตั้งจิตตั้งสมาธิเดินไปสู่ความสำเร็จนะครับเราไปดูกันนะครับว่าข้างในจะมีอะไรแต่ก่อนอื่นต้องตั้งสมาธิก่อนนะครับทุกคน